มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล เป็นมหาวิทยาลัยของรัฐในประเทศไทย ปัจจุบันมีอยู่ 9 แห่งทั่วประเทศ จัดตั้งขึ้นในสถานะวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา เมื่อวันที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2518 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2531 พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร รัชกาลที่ 9 ได้โปรดเกล้าพระราชทานชื่อใหม่ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ซึ่งมีความหมายว่า สถาบันอันเป็นมิ่งมงคลแห่งพระราชา เมื่อวันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2531 จนกระทั่งเมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2548 สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล ได้รับการยกสถานะเป็นมหาวิทยาลัย สถาบันอุดมศึกษาของรัฐ ที่มุ่งเน้นทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยแบ่งออกเป็น 9 แห่งประกอบด้วย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ตลอดระยะเวลา 18 ปีที่ราชมงคลตะวันออก มีการบริหารจัดการเชิงธรรมาภิบาล เพื่อก้าวสู่ความเป็นองค์กรคุณภาพ รวมทั้งพัฒนาศักยภาพและความมั่นคงของบุคลากร ให้มีความเชี่ยวชาญ ชำนาญการในวิชาชีพ และดำรงตำแหน่งทางวิชาการในระดับผู้ช่วยศาสตราจารย์ และรองศาสตราจารย์ ผลิตบัณฑิตด้านวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีที่มีมาตรฐานในระดับชาติและนานาชาติ พัฒนางานวิจัย งานสร้างสรรค์ และงานนวัตกรรมที่ทรงคุณค่าระดับชาติ รวมถึงระดับอาเซียน บริการวิชาการแก่สังคม โดยนำองค์ความรู้ ผสานภูมิปัญญา และสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ทั้งในประเทศและระดับภูมิภาคอาเซียน ทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงกับงานวิจัย และการจัดการเรียนการสอน ด้วยเกียรติภูมิและความภาคภูมิใจ ที่ได้รับการสถาปนาให้เป็นมหาวิทยาลัยอันเป็นมิ่งมงคลแห่งพระราชา จากนี้และตลอดไป มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก พร้อมแล้วที่จะเดินหน้า ขับเคลื่อนด้วยความร่วมมือร่วมใจ จากผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร เพื่อเปลี่ยนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต ปฏิรูประบบการบริหารจัดการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และรองรับต่อการเปลี่ยนแปลง เสริมสร้างวิชาการและทักษะปฏิบัติที่เข้มแข็ง ทันสมัย พึ่งพาตัวเองได้ สร้างองค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อใช้ประโยชน์ที่พัฒนาเศรษฐกิจและแก้ปัญหาเชิงพื้นที่ บริการวิชาการแก่ชุมชนและสังคม เพื่อการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน อนุรักษ์ ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะวัฒนธรรมไทย และภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเชิดชูความเป็นไทย ให้ดำรงอยู่คู่คนไทย ตามวิสัยทัศน์ที่ว่า เปลี่ยนมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก สู่ความเป็นเลิศด้านการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ